พาไอซ์มาทำอะไรที่นี่อ่ะอย่าบอกนะ
ผมกำลังมองหาคอนโดริมแม่น้ำที่ดีที่สุด เขามี Facility ให้เลือกใช้เยอะมากๆนะเรียกว่ามีตัวเลือกให้ใช้เยอะกว่าทั่วๆไปสระว่ายน้ำที่นี่มีถึงสามสระ และห้องนี้เห็นวิวแม่น้ำศูนย์เมตรคือแค่หันหน้าไปอ่ะเห็นเลยเป็นวิวที่อลังการตระการตามากๆถ้าเธอนะให้ฉันซื้อห้องที่นี่นะจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเพราะว่าวิวแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกยาวนานเลย
แบงค์พาไอซ์ขับรถมาทำอะไรแถวนี้อ่ะหรือว่าจะพาไอซ์มาหาของกินอร่อยอร่อยแถวนนทบุรี
ไอเรื่องของกินอร่อยๆเนี่ยเดี๋ยวฉันพาไปแน่นอนแต่ก่อนจะพาไปเนี่ยขอพาไปที่ที่หนึ่งก่อน
ไปไหน
เดี๋ยวก็รู้
นี่แบงค์พาไอซ์มาทำอะไรที่นี่อ่ะอย่าบอกนะ
ใช่แล้วครับคือผมพาทุกคนนะฮะมาที่คอนโดแห่งนี้นะครับเพราะผมทำการบ้านมาเยอะมากๆผมกำลังมองหานะครับคอนโดริมแม่น้ำที่ดีที่สุดแล้วเราก็มาเจอที่นี่ครับเพราะที่นี่นะครับเขามี Facility ให้เลือกใช้เยอะมากๆนะครับเรียกว่ามีตัวเลือกให้ใช้นะครับเยอะกว่าทั่วๆไปและความเจ๋งที่สุดที่พ่อชอบนะและอยากพาแม่นะครับแล้วก็คนดูนะมาดูเนี่ยก็คือสระว่ายน้ำที่นี่มีถึงสามสระ
โอ้
และความสะดวกสบายของที่นี่นะครับการเดินทางเนี่ยใกล้ทั้งรถไฟฟ้าใกล้ทั้งห้างสรรพสินค้าและโรงพยาบาลทุกคนแล้วขนาดห้องที่นี่นะครับเป็นแบบสองห้องนอนนะครับราคาเริ่มต้นแค่ สามจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นเอง
แบงค์แต่ว่าอันเนี้ยเป็นทรัพย์สินที่ใหญ่มากเลยนะคิดดีๆนะ
อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจว่าอะไรมันควรหรือไม่ควรเข้าไปดูข้างในกันก่อนดีกว่าว่ามันเจ๋งขนาดไหนครับตามกันเข้าไปข้างในครับ เชิญครับ
แบงค์ห้องสวยมากอ่ะ
เออนี่คือห้องขนาดห้าสิบตารางเมตรนะเธอมีสองห้องนอนด้วยและที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นห้องนั่งเล่น
อ่า
แล้วก็มีบริเวณครัวเนี่ยให้เราทำครัวด้วยเธอชอบทำกับข้าวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้กินฝีมือแม่ไอซ์นะฮะที่บริเวณนี้เลยเพราะเขามีเตานะฮะถึงสี่หัวแล้วก็มีที่ล้างจานสองซิงค์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวตรงนี้นะโอ้โหได้กินข้าวกันอร่อยตรงนี้และห้องนี้นะครับเห็นวิวแม่น้ำศูนย์เมตรทุกคนไม่ต้องแบบเอ๊ะอยู่ไหนแม่น้ำอยู่ไหนคือแค่หันหน้าไปอ่ะเห็นเลยซึ่งนอกจากคอนโดนี้จะอยู่ติดแม่น้ำแบบศูนย์เมตรแล้วบรรยากาศทุกอย่างเนี่ยก็ยังเหมาะที่จะเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งทั้งห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยแบ่งได้เป็นสัดเป็นส่วนเอาไว้ให้เราเนี่ยนอนห้องหนึ่งแล้วอีกห้องหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้ทำนู่นนี่ก็ได้เราก็จะเก็บไว้เป็นห้องของนิลาตอนโตในอนาคตเป็นไงทุกคนห้องนี้คือวางแผนมาให้แบบ
ใช่
perfect future แบบสุดๆเรานอนห้องนี้ก็เลยแม่ได้เตียงขนาดใหญ่แบบนี้นะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าในตัวข้างหลังนะมีห้องน้ำด้วยแยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับสามารถอาบน้ำกันเฉพาะพ่อแม่ก็ได้แล้วก็ให้ลูกนะครับอาบน้ำห้องนู้นได้ด้วยเอ
อื
อแค่เห็นห้องนอนรู้สึกยังไงบ้าง
ม เริ่มรู้สึกจิตใจเนี่ยนะ ตอนแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพ่อแบงค์เริ่มเอียงแล้ว
อืม เออยัง
เริ่มเอียงแล้วเอียง
แล้ว เริ่มเริ่มสั่นไหวแล้วใช่ไหมโอ้นี่ขนาดแค่ห้องนอนยังขนาดนี้
เออ
เดี๋ยวไปดู
เออ
Facility ของที่นี่กันทุกคน ที่ผมโม้ไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยว่ามันจะอลังการและเยอะขนาดไหน ไปดูกันครับ และตอนนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับแล้วก็ไอซ์นะครับมาถึงจุดเช็คอินแรกนะครับที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับที่นี่คือ Sky Pool นะครับที่ชั้น ห้าสิบหก นะฮะสระว่ายน้ำที่อยู่บนชั้นที่สูงที่สุดของที่นี่เลย
ถ้านิลากับน้องคุณมานะ ป่านเนี้ยกระโดดลงน้ำไปแล้ว แล้วดูดิ วิวสวยมากๆ
และไม่ใช่แค่สระนี้นะที่สระที่สองเนี่ยที่นี่คือ Aquatica Pool สระว่ายน้ำชั้น เก้า ให้บรรยากาศแบบสบายๆร่มรื่นมากๆจุดเด่นของสระนี้คือขนาดที่เรียกว่า Olympic size ความยาวขนาด ห้าสิบ เมตรเลยนะมีโซนน้ำตื้นสำหรับเด็กเราสามารถมาว่ายน้ำกับลูกได้และสระที่สาม Riverfront Pool บรรยากาศจะมาแบบจัดเต็มเหมือนกันสามารถว่ายน้ำไปด้วยแล้วก็มองวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไปด้วยเรียกว่าฟินสุดๆไปเลยและ Facility ของที่นี่นะยังไม่หมดแค่นี้นะเดี๋ยวผมจะพาคนดูนะครับแล้วก็ไอนะครับไปดู Facility เจ๋งๆของที่นี่เพิ่มกันอีกครับไปกันเลยโอเคเป็นยังไงเป็นยังไง
ชอบมากเลยค่ะแบงค์
แล้วตอนนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับมาที่ชั้น ห้าสิบเจ็ด นะครับกับ The Pinnacle นะครับเขาเป็น Sky Lounge นะครับที่อยู่บนชั้นที่เรียกว่าวิวสวยสุดๆเลยมองไปทางด้านซ้ายนะแม่แม่จะเห็นวิวของโค้งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
ดีมากเลยอ่ะ คือไอเนี่ยยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ เปิดเข้ามาแล้วแบบรู้สึกก็แบบมันว้าวอ่ะ
ถ้าเธอนะให้ฉันซื้อห้องที่นี่นะจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเพราะว่าวิวแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกยาวนานเลย
ไอเรื่องซื้อเดี๋ยวไว้ว่ากัน ขอไอแบบถ่ายลงถ่ายรูปหน่อยได้ไหม เพราะว่ามันสวยเกินไปจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะจัดเต็มถ่ายรูปให้แม่ทุกมุมเลยนะแล้วเดี๋ยวพอแม่ชอบปุ๊บเนี่ยแม่ก็จะเก็บไปฝันแล้วก็จะอนุญาตให้พ่อซื้อที่นี่แน่นอนซึ่งเป็นสกายเลาที่จะทำให้เราเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศแบบจัดเต็มเพราะเรานะจะได้เห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างสมบูรณ์แบบสุดๆเหมือนได้ไปเที่ยวที่หรูๆเลยหรือถ้าจะขึ้นมานั่งทำงานหรือพาลูกๆมานั่งเล่นก็บอกได้เลยว่าเหมาะมากๆเพราะที่นี่เนี่ยบรรยากาศเงียบสงบแล้วก็ชิลมากๆเลยแล้วนอกจากห้องนี้นะก็ยังจะมีห้องประชุมที่ใหญ่มากๆเหมาะกับพ่อมากๆมานั่งทำงานคุยงานกับทีมงานเนี่ยก็จะสะดวกมากๆแบบนี้พ่อก็จะหาเงินได้เยอะๆแล้วก็เอามาเปย์ให้กับเธอแล้วก็นิลาได้ด้วยนะมาเธอ
โหแบงค์เครื่องเล่นเยอะมาก
ตอนนี้นะครับเราพาทุกคนนะครับมาที่ห้อง สองร้อยเจ็ดสิบ Hyper Fit ครับซึ่งห้องนี้นะครับถือว่าเป็นห้องฟิตเนสนะฮะที่มีอุปกรณ์ครบมากๆและก็ขนาดใหญ่กว่าคอนโดทั่วๆไปนะทุกคน
อืม
เราสามารถมาเล่นฟิตเนสที่นี่ได้แบบสมบูรณ์แบบครบทุกส่วนของร่างกายเราเลย
มีหลากหลายมากๆเลยดูวิวดิแบงค์
พูดถึงวิวใช่ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นที่มาของคำว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ครับผมเพราะมันคือ ส สองร้อยเจ็ดสิบ องศาที่เราจะได้เห็นเวลาที่เราอยู่ในห้องนี้ เราสามารถวิ่งไปแล้วก็เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไปด้วยได้ เป็นวิวที่อลังการตระการตามากๆ คอนโด Politan Rive ที่นี่นะทุกคนมีห้องกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆ ห้องต่อยมวย หรือจะเป็นห้องโยคะ และที่เจ๋งมากๆที่นี่เขามีห้องกอล์ฟด้วย
โหแค่นี้ก็ว้าวแล้วอะมีอะไรจะอวดอีกไหมอะ
ถ้าอยากรู้ว่า Facility มีอะไรอีก เดี๋ยวจะพาไปโม้ต่อครับไปที่นี่นะครับเขาก็มีห้องเด็กเล่น เป็นห้องที่มีพื้นที่ไว้ให้เด็กๆ ได้มาเล่นสนุกผ่อนคลาย ได้เติบโตแบบเต็มไปด้วยจินตนาการสำหรับบ้านไหนนะครับที่มีเด็กๆ แบบพวกเรานะฮะห้องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องนะที่จะต้องเป็นห้องโปรดของลูกคุณแน่นอน เพราะที่นี่คือห้อง game room ซึ่งห้องนี้นะทุกคนนอกจากจะมีเกมให้เล่นแล้วนะครับเขาก็ยังมีโต๊ะพูลสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราๆนะที่มีถึง สอง โต๊ะเลย แล้วก็ยังมีโต๊ะฟุตบอลนะครับให้ทุกคนได้มาเล่นในห้องนี้ด้วย เรียกว่าเป็นห้องที่เหมาะแก่การทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวครับรับรองนะเธอถ้านิลามาห้องนี้จะไม่ยอมออกไปไหนแน่นอน
ไอว่าไม่ได้ถูกใจแค่นินลาละฉันว่าตัวพ่อด้วยแหละ
โหเธอแค่นั่งเล่นในตัวเกมขับรถเนี่ยเพราะว่าเขาก็อยู่ตรงนี้ทั้งวันแล้วล่ะ
อันนี้คือเชื่อเลยประสบการณ์ตรงนะ
เอ อ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปโซนต่อไปกัน รับรองนะ แม่จะต้องชอบ และคนดูทุกคนนะครับ ก็จะต้องชอบแบบที่ผมชอบเหมือนกัน แล้วตรงโซนนี้นะครับเขาเรียกว่าโซน Sky Sphere Garden สวนลอยฟ้าอยู่ชั้น เก้า ที่เราจะพานิลามาได้บ่อยๆ เลย เขามีสนามเด็กเล่นที่ห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้ที่ร่มรื่นมากๆ เพราะเด็กๆเนี่ยจะได้เล่นแล้วก็สูดอากาศสดชื่นไปด้วย ดีต่อสุขภาพเด็กๆ ในอนาคตระยะยาวมากๆเลย
ไอว่าสิ่งที่แบงค์พูดเนี่ยนะยังน้อยมากกว่าสิ่งที่ตาไอเห็นอีกไอมีความรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยนะเขามีความร่มรื่นและลมพัดผ่านตลอดเวลาและที่สำคัญเลยนะสนามเด็กเล่นเนี่ยถูกใจลูกเราแน่นอนแบงค์
ใช่เพราะว่าเขาจะสามารถมาวิ่งเล่นตามเครื่องเล่นต่างๆ แล้วพอเขาเนี่ยได้ใช้เวลานะครับวัยเด็กของเขาเนี่ยกับโซนพื้นที่สีเขียวแบบนี้โตขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้กลายเป็นเด็กที่มีสุขภาพดีแน่นอน
อืม
อื มเป็นไงยังไม่หมดแค่นี้ครับทุกคนใครอยากรู้ว่าโซนต่อไปเป็นอะไรตามไปดูกันครับต่อกันที่สวนริมน้ำที่ตรงเป๊ะตามชื่อมากๆติดแม่น้ำเจ้าพระยาแบบศูนย์เมตรเลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องมาเพราะทั้งอากาศทั้งวิวคือสุดแล้วจริงๆอ่ะเพราะนอกจากความร่มรื่นของต้นไม้แล้วความสดชื่นที่ได้จากแม่น้ำก็คือหาที่ไหนไม่ได้แล้วจริงๆเหมาะกับการมาเดินออกกำลังกายยามเย็นหรือนั่งชิลทอดอารมณ์ก็ได้เป็นยังไงบ้างแม่ที่นี่พอจะตัดสินใจได้ยังว่าจะให้พ่อซื้อหรือเปล่า
ไอว่าคอนโด The Politan Rive เนี่ยนะตอบโจทย์ครอบครัวพวกเราเลยพ่อแบงค์สัมผัสได้ถึงความ perfect future เลยพ่อแบงค์
โอ้
เพราะอะไรรู้ไหมพ่อแบงค์ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน
อืม อืม
ฟิตเนสห้องพิลาทิสแต่ที่แม่ชอบสุดๆเลยนะพ่อแบงค์ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม วิวสวยมากๆเลยนะถือว่าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วสิ
แบงค์ไม่รอแล้วไปคุยกับเซลล์เลย
Yes ได้ที่สุดสำหรับใครนะครับที่มีครอบครัวแบบพวกเรานะครับอยากเห็นลูกของคุณนะครับมีอนาคตที่ perfect future แบบพวกเรานะครับก็แนะนำนะครับให้ลองเข้ามาดูห้องตัวอย่างอย่างที่พวกเราเข้ามาดูวันนี้นะครับรับรองว่าจะได้เห็นความสวยงามอลังการของที่นี่เลย
อื ม
ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีเวลาเข้ามาดูจริงๆนะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description ด้านล่างนี้เลยครับส่วนตอนนี้ผมขอตัวพาแม่ไอซ์นะครับไปรีบเซ็นใบจองกับเซลล์ก่อน <laughs> ไปก่อนนะครับทุกคนไปครับ ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย